อุ้มรู้ไหม เวลาที่เรามองไม่เห็น ประสาทสัมผัสส่วนอื่นจะทำงานได้ดีขึ้น เมย์ไม่ได้ยินแค่เสียงปีกแมลงสาบนะ เมย์ได้ยินเสียงกลืนน้ำลาย เสียงลมหายใจขาดช่วง เสียงหัวใจของอุ้ม เนี่ย ดังอีกแล้ว ถ้าแมลงสาบไม่อยู่แล้ว อุ้มจะทำอะไรที่อุ้มอยากทำ อุ้มก็ทำได้เลยนะ
กูไม่ตั้งใจทำเมย์เจ็บจริงๆนะเว้ย
เออ กูรู้แล้ว แค่เรื่องเข้าใจผิดอะ ไปได้แล้วกูต้องรีบหาเมย์เขารอกูอยู่
มึงอย่าลืมนะเว้ย มึงคือไอ ไม่ใช่อุ้ม คนที่เมย์รออ่ะ ไม่ใช่มึง มึงอย่าอินบทเกินดิ อีกอย่าง คนที่รู้สึกแย่ที่สุดอ่ะ คือเมย์นะเว้ย
เออ กูรู้แล้ว กูก็ไม่อยากหลอกเมย์ต่อแล้ว เมย์ เรามีเรื่องอยากจะบอกเมย์
เมย์ก็มีเรื่องอยากจะบอกอุ้มเหมือนกัน เมย์ดีใจนะ ที่อุ้มกลับมาหาเมย์ เมย์มีความสุขขึ้น ก็เพราะว่ามีอุ้มนะ เมย์อยากให้อุ้มอยู่อย่างนี้ไปนานๆน่ะ อุ้มไม่หายไปไหนแล้วได้ไหม นะ นะคะนะ นะอุ้มนะ อืม ดีใจจัง อุ้มทำให้เมย์มีความสุข เมย์ก็จะทำให้อุ้มมีความสุขมากเหมือนกัน
เมย์จะทำอะไรอะ
ก็ เม ก็ ทำอะไรที่อุ้มอยากทำเมื่อกี้นี้ไง
เมย์เดี๋ยว ก่อนเมย์ อย่าทำแบบนี้
ทำไมล่ะ อุ้ม
คือเราหิวข้าวอ่ะเดี๋ยว เราขอไปหา
หิวก็อยู่เฉยๆ เมย์จะทำให้อุ้มอิ่มเอง
ฉันรอเธออยู่นะ ตอนนี้